จากข้อมูลของกรมการกงสุลในปี สองห้าหกสาม ระบุไว้ว่าประเทศและดินแดนที่ถือหนังสือเดินทางไทย สามารถเดินทางไปได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศ และในจำนวนนั้นก็มีประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามรวมอยู่ในนั้นด้วย แล้ววันนี้ครับ พี่บังจะพาไปพบกับ ห้า ประเทศมุสลิมที่คนไทยไม่ต้องขอวีซ่า อันดับที่ ห้า อินโดนีเซียพำนักได้ สามสิบ วัน ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะจำนวนมาก นับได้ราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าเกาะ ซึ่งนับว่าเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะมากที่สุดในโลก และมีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับสี่ของโลก และถือเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย อินโดนีเซียมีอาณาเขตที่กว้างขวางจากตะวันออก ซึ่งติดกับประเทศปาปัวนิวกินี ทอดยาวมาถึงตะวันตก ติดกับประเทศมาเลเซีย ส่วนพื้นที่ทางทะเล ติดกับประเทศสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย และรวมไปถึงทางตอนใต้ของประเทศไทยเราด้วย สถานที่ท่องเที่ยวในอินโดนีเซียจะเน้นไปทางความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่เก่าแก่ของชนเผ่าต่างๆ ที่มีมากกว่า ห้าร้อย ชนเผ่า ปัจจุบันอินโดนีเซียแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สามสิบสาม เขต ยี่สิบแปด จังหวัด และมีเขตการปกครองสถานะพิเศษอีก ห้า แห่ง อินโดนีเซียปกครองประเทศด้วยระบอบประชาธิปไตย ในระบอบสาธารณรัฐรวม ซึ่งมีการปกครองตนเองในบางพื้นที่โดยมีประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งเป็นประมุข ชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่ ร้อยละแปดสิบห้า นับถือศาสนาอิสลาม รองลงมาคือศาสนาคริสต์ ศาสนาฮินดู และศาสนาพุทธ ใช้ภาษาบาฮาชา หรือภาษาอินโดนีเซีย เป็นภาษาราชการ และยังมีภาษาท้องถิ่นถึง สิบสาม ภาษา หนึ่งในนั้นคือภาษาชวาที่ใช้กันมากที่สุดถึงร้อยละสี่สิบห้า ของจำนวนประชากรทั้งหมดในประเทศ อันดับที่สี่ บรูไนพำนักได้ สิบสี่ วัน ประเทศบรูไนตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียว มีชื่อเรียกเต็มๆของประเทศว่า เนการาบรูไนดารุสลาม ที่หมายความว่าดินแดนแห่งความสงบสุข เป็นประเทศที่ร่ำรวยจากการส่งออกน้ำมัน จึงทำให้สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศบรูไนโดดเด่นในด้านสถาปัตยกรรมที่สวยงามอลังการ และบ่งบอกถึงความเป็นประเทศมุสลิมได้อย่างภาคภูมิใจ ปัจจุบันประเทศบรูไนยังคงเป็นประเทศที่มีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์โดยองค์สุลต่านจะมีอำนาจเด็ดขาดเพียงคนเดียว มีฐานะเป็นสมเด็จพระราชาธิบดี และเป็นประมุขสูงสุดของประเทศ มีประชากรประมาณ สี่แสน กว่าคน ชาวบรูไนส่วนใหญ่ นับถือศาสนาอิสลาม ร้อยละหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือศาสนาพุทธ และศาสนาคริสต์ ใช้ภาษามาเลเป็นภาษาราชการ นอกจากนั้นยังใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนที่ใช้ในการสื่อสารกันภายในประเทศ อันดับที่สาม มัลดีฟส์ พำนักได้ สามสิบ วัน ถึงจะเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดในทวีปเอเชีย แต่ความงดงามของท้องทะเลก็ทำให้มัลดีฟส์มีชื่อเสียงไปไกลทั่วโลก อาจเป็นเพราะภูมิประเทศที่เป็นเกาะน้อยใหญ่ประมาณพันกว่าเกาะ ที่ล้อมรอบด้วยท้องทะเลและท้องฟ้าสีครามที่งดงามราวกับภาพวาดของศิลปินระดับโลก ก็ทำให้มัลดีฟส์เป็นหนึ่งในหมุดหมายในฝันของใครหลายๆคน ประเทศมัลดีฟส์ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐใช้กฎหมายอิสลามเป็นพื้นฐานผสมกับกฎหมายสามัญของอังกฤษโดยมีประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งมีประชากรทั้งหมดประมาณ สามแสน กว่าคนประชากรเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาอิสลามใช้ภาษาเนติเวฮีเป็นภาษาหลักและภาษาอังกฤษที่ใช้กันอย่างแพร่หลายภายในประเทศ อันดับที่สอง มาเลเซีย พำนักได้ สามสิบ วัน ประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของไทยที่เดินทางไปได้ง่ายๆทั้งทางเครื่องบินรถยนต์รถไฟหรือแม้กระทั่งเรือเฟอร์รี่ จุดเด่นของประเทศมาเลเซียอยู่ที่ความหลากหลายของผู้คนเพราะที่นี่รวมผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติเอาไว้ด้วยกันสะท้อนออกมาเป็นวัฒนธรรมที่แตกต่างและผสมผสานกันได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกมากมาย ประเทศมาเลเซียปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยโดยระบบรัฐบาลของมาเลเซียมีทั้งรัฐบาลกลางและรัฐบาลแห่งรัฐแต่ละรัฐจะมีสุลต่านปกครองและสุลต่านจะร่วมกันเลือกสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นกษัตริย์ปกครองประเทศโดยทุกๆห้าปีจะมีการผลัดเปลี่ยนกันเป็นประมุขระหว่างสุลต่านทั้งเก้ารัฐ ประชากรส่วนใหญ่ในมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลามประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาจะเป็นศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ ใช้ภาษามาเลเป็นภาษาราชการและยังใช้ภาษาอังกฤษภาษาจีนและภาษาทมิฬที่ใช้สื่อสารกันภายในประเทศ อันดับที่หนึ่ง ตุรกีพำนักได้ สามสิบ วัน ประเทศตุรกีดินแดนแห่งอารยธรรมสองทวีปผสมผสานระหว่างเอเชียและยุโรปเป็นประเทศที่มีวิวทิวทัศน์แปลกตาและมีผู้คนที่เป็นมิตร ตุรกีมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานหลายพันปีทำให้เต็มไปด้วยร่องรอยทางอารยธรรมและสิ่งปลูกสร้างในอดีตมากมาย และที่สำคัญตุรกียังเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรอิสลามแห่งสุดท้ายที่ปกครองดินแดนกว่าครึ่งโลกยาวนานกว่าหกร้อยปี ประเทศตุรกีจึงไม่ได้มีแต่ความสวยงามเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์อิสลามที่น่าเรียนรู้อีกมากมาย ตุรกีเป็นประเทศแบบสาธารณรัฐที่แยกศาสนาออกจากการเมืองมีการปกครองแบบรัฐสภาโดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขของประเทศและมีนายกรัฐมนตรีที่มาจากการแต่งตั้งของประธานาธิบดีเพื่อให้เป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล ตุรกีมีประชากรทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านกว่าคนส่วนใหญ่เป็นชาวเติร์กร้อยละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และชาวเคิร์ดร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ภาษาเตอร์กิสเป็นภาษาราชการและยังใช้ภาษาเคิร์ดและภาษาอาหรับในการสื่อสารกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ